จริงๆ ถ้ากลับมาดูเราอาจจะมีองค์ความรู้อะไรที่มันสั่งสมอยู่ โดยที่เรามองเป็นเรื่องปกติอะแต่ถ้ากลับไปดูดีๆ
อืม
เออเราเราเก่งสิ่งนี้มากเลยนะเราอ่ะเกดยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างบริษัทหนึ่งค่ะ
อืม
เขาเป็นบริษัทที่ทำทองคำเปลว เหมือนติดพระติดวัดทองคิงคากุจิอะไรอย่างนั้นอะเราแน่นอนโหยุคของวัดเนาะ
อืม ฮะ
<laughs> มันก็ไม่ได้โตไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
เขาก็เริ่มธุรกิจค่อยๆ down ลง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเขาขยับไปทำอะไร ทองคำเปลว เวลาจะถามนักศึกษา เอ็ม บี เอ ทุกคนก็จะบอกเฮ้ยเอาไปโรยไอติมไหมอาจารย์ เอาไปแบบมาร์กหน้าทองคำไหมคือเราเห็นแค่ว่าเออทองคำเปลวเอาไปทำอะไรได้
<chuckles>
แต่สิ่งที่เขาเห็นตัวเองคือเขาเห็นว่าเขามี
อืม
skill ในการทำแผ่นโลหะให้มันบาง สุดท้ายเขาก็โดดไปทำพวกเอ่อ electronic chips ค่ะ
อ๋อ
พวกแผ่นชิป พวกมันจะมีฟอยล์เงินที่เคลือบด้านหลังวัสดุอิเล็กทรอนิกส์อยู่ ก็เนี่ยเอา skill เดียวกันเนี้ยไปใช้กับ mobile industry
อืม
ธุรกิจโทรศัพท์มือถือ แล้วโอ้โหมันก็ expand โตได้เยอะมาก ๆ เลย
อืม
อันนี้คือการรู้จักตัวเองจริง ๆ ว่าเราถนัดอะไรจริง ๆ เห็นคุณค่าแล้วเอาไป apply ใช้กับ industry อื่น
อืม